สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมสอบม.4 100 ข้อ 100 วันกันต่อครับ นะครับ อันนี้ก็ข้อที่ 51 นะครับ เกี่ยวกับพวกกราฟเส้นตรงนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าข้อไหนถูกต้อง นี่มีทั้งถามว่าขนานกันตัดแกน y ผ่านจุดกำเนิด นี่เรียกว่ามีเกือบจะครบทุกอย่างเลย นะครับ มาดูทีละอย่างก่อนว่าคืออะไร อันดับแรกครับ ขนานกันไหมขนานกันแสดงว่าไงครับ ความชันจะต้องเท่ากัน ความชันคือ m เล็กจำได้ไหมครับ นะ m เล็กคือการหาความชันนะ m เล็กนี้ไม่ใช่เพลงนะ ใคร อย่าไปหาดูนะ <laughs> m คือความชันนะครับ คราวนี้ย้ายข้างครับ จะได้จัดรูปให้ง่ายขึ้น ก็จะเป็น x ลบ 2y เท่ากับลบ8คูณ3หาร4เห็นไหมครับ ตัดตัดก็เหลือลบ2แต่ว่า x ลบ 2y เท่ากับลบ6โอเคนะครับ สูตรลัดของพี่เก่งหาความชันน้องจำได้ไหมสูตรหาความชัน m เท่ากับลบ a ส่วน b นะครับน้องใช้สูตรลัดนี้เลย แล้วจะหาความชันได้อย่างรวดเร็วโอเคไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
a คืออะไร a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x ครับคือ1 b ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า y ครับก็คือลบ2นะครับ x กับ y ต้องอยู่ข้างเดียวกันก่อนนะ ต้องย้าย x กับ y มาอยู่ข้างเดียวกันก่อน น้องถึงจะใช้สูตรลบ a ส่วน b ได้ เพราะฉะนั้นครับลบ a ก็เลยได้ลบ1ส่วนลบ2ก็เลยได้1ส่วน2ความชันเป็น1ส่วน2ครับ จบ เพราะฉะนั้นขนานกันครับ ขนานกันความชันต้องเป็นไงกันครับ ต้องเท่ากันโอเคไหมครับ ทีนี้ความชันเท่ากันเนี่ยมันเกิดได้2กรณีนะ อาจจะเป็นขนานกันก็ได้ อาจจะเป็นทับกันก็ได้ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ซึ่งอันนี้ความชันเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ a ส่วน b ก็คือลบ3ส่วนลบ1ได้3บอกว่ามันเท่ากันไหมครับ ไม่เท่า แต่ว่าถ้าไม่เท่ากันก็คือไม่ขนานไม่ทับแล้วล่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ใช่นะครับ โอเคนะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเท่ากันน้องก็ต้องเช็คอีกว่ามันเป็นทับกันหรือเปล่า นะครับ ทับกันก็คือต้องดูทั้งหน้า x หน้า y แล้วก็ค่าคงที่ต้องเหมือนกันหมดนะครับน้องยังไม่ลืมเนาะพี่เก่งเคยบอกไปละ ต่อไปจุดตัดแกน y ครับน้องจำได้อยู่ไหม จะตรงข้ามกันหาจุดตัดแกน x แทนค่า y เป็น0หาจุดตัดแกน y แทนค่า x เป็น0ไปครับ จากตรงนี้เลยนะ เราย้ายข้างเรียบร้อยแล้วแทนค่า x เป็น0ครับ มาเลยพอ x เป็น0ได้เท่าไหร่ครับ y ตอบเท่าไหร่ แทน x เป็น0ปึ๊บก็เป็นลบ 2y เท่ากับลบ6 y เดียวก็ตอบลบ6หารลบ2ได้ ลบลบเป็นบวกตรงนี้ระวังนะ โอเคไหม ตอบ3นะครับแต่เขาบอกว่า0กับลบ3ก็เป็นไงครับก็ผิดนะครับ นะต้องตอบ0กับ3ต่อไป ผ่านจุด นี่คำสำคัญเลย ผ่านจุดแปลว่าอะไรครับน้องยังจำคำนี้ได้ไหม เจอคำว่าผ่านจุดอะไรนะพี่เก่งเคยบอกไปแล้วผ่านจุด ลากผ่านอยู่บนโอเคไหมครับหรือว่ากราฟนี้อยู่บนเส้นตรงนี้กราฟนี้เป็นคำตอบของสมการนี้ความหมายเดียวกันหมดครับแปลว่าให้น้องจับแทนค่าได้เลยโอเคไหม นะจับ x กับ y แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ แต่นี้แทนในนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ลองดูแทนแล้วมันจริงไหม แทน x เป็น3ครับ แล้วจริงไหมหรือจริงๆน้องจะเอา3กับ9ส่วน2แทนก็ได้นะ ว่ามันจริงไหมได้ทั้งนั้นครับ แทน x เป็น3ปุ๊บ ได้3ลบ2 y เป็น y ไปก่อนก็ได้ครับ เนาะแทน x เป็น3เราย้ายข้างเอา แทนก็ย้าย3มาก็เป็น9เท่ากับ 2y แล้ว y เดียวก็ตอบเลยครับ ก็เป็น9ส่วน2ถูกต้องครับข้อนี้นี่แหละถูกต้องโอเคนะ ผ่านจุดกำเนิดไหมเช็คงองูหน่อย จุดกำเนิดคือจุดอะไรครับ จุด0 0เห็นไหมครับ ผ่านจุดเห็นไหมเจอคำว่าผ่านจุดอีกแล้วก็แปลว่าจับ x กับ y แทนค่าได้เลย เป็นแทน x เป็น0 y เป็น0ครับก็เป็น0ลบ0ได้0ซึ่งมันเท่ากันไหม มันได้0ไหมไม่ได้มันบอกว่าได้ลบ6ก็ผิดอีกนะครับแต่ก็ตอบข้อคอควายนั่นเองโอเคนะนี่แหละครับหลักของสมการเส้นตรงไม่ยากนะ ยังไงมีอะไรก็ มาคุยกับพี่เก่งนะครับนะโพสต์ไว้แล้วพี่เก่งจะมาช่วยตอบ โอเคครับงั้นก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ